สวัสดียามเช้าๆ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้แอดมินยังอยู่ที่เชียงใหม่ ทำงานตื่นเช้าพร้อมที่จะทำงาน เวลานัด 7 โมง 45 เห็นบรรยากาศยามเช้าเงียบๆ แบบนี้ ตอนเย็นๆ เนี่ยคึกคักนะครับผม คึกคัก แหล่งบันเทิงตรงถนนลอยเคราะห์ เช้าๆ ตอนนี้ทางเชียงใหม่น่าเดินเล่น โอ้โห ตกใจหมดเลย เสียงมอเตอร์ไซค์ มันหน้าหนาวเนาะ มันหน้าหนาว มันก็เลยน่าเดิน มองดอยสุเทพ จากมุมของถนนลอยเคราะห์ที่เชียงใหม่ อยู่ในเมืองใหญ่ๆ ขนาดนี้ยังมีบ้านไม้ให้ดู บ้านไม้มีเสน่ห์ของ ทำให้เรานึกถึงอดีตเนาะ สมัยก่อนเชียงใหม่ก็น่าจะมีอะไรเยอะมากกว่านี้ เสน่ห์ของเมือง เมืองใหม่ๆ นึกถึงย้อนยุคก็ต้องเห็น มาดูต้นไม้ มาดูบ้านไม้นี่แหละพี่น้อง